บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะใดนะผมหรือว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ FC เดี๋ยวครับคลิปนี้ครับผมเป็นผมมาเสนอเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนะผม ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม เรื่องเกี่ยวกับ เรียกนะครับผมเรียกคนที่ แบบว่าเคยอยู่เราแล้วไม่อยู่นะครับประมาณนี้นะครับผม หรือว่าสิ่งสารสัตว์ต่างๆสิ่งมีชีวิตนะผมที่หายไปนะครับผม ไม่ยอมกลับบ้านนะครับผม โดยใช้วิธีความเชื่อแบบโบราณนะผมซึ่งผมก็ เคยทดลองใช้สองครั้งที่ผมเคยทดลองนะครับผม เรื่องเกี่ยวกับ น้องหมาหายตัวหนึ่ง ครั้งหนึ่งนะครับผม ไม่ยอมกลับบ้าน5 วัน 6 วันนะครับผม ใช้วิธีนี้ก็ปุ๊บนะครับผมน้องหมาวิ่งมาปั๊บนะครับผม ตัวที่สองนะครับผม พี่ชายอยู่กรุงเทพนะครับผมสมัยก่อนไม่มีมือถือไม่มี ใช้จดหมายนะครับผมกว่าจะติดต่อก็ได้ก็ 4-5 วันนะครับผม ก็ใช้วิธีนี้นะครับผมวิธีนี้ก็ ไม่นานครับไม่นาน กลับมาครับผมเห็นหน้านะครับผม คือใครที่โดน เราใช้ชนิดเรียกคนที่ เราเรียกจะแบบ จะรู้สึกแบบ คิดถึงเราอยากกลับมาเราครับประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่า ตัวเรา มีอะไร ให้เขากลับมาหรือเปล่านะครับผมสมมติว่าเป็นผัวหรือว่าเมียนะครับผมไม่ใช่ว่า กินหมากปากแดง ใจวายไปสิกลับมาหาอยู่ของก็เรียกอันใดก็บอกครับนะครับพี่น้องเขาต้องเบิ่งว่าเขานี่ พร้อมแค่ไหน พร้อมที่จะพร้อมดูแลเขาหรือว่า ทุกอย่างพร้อมแค่ไหนนะครับผมต้องดูที่ตัวเราด้วยนะ FC เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมนี่เลยครับผมสูตร เรียก ใส่หม้อนึ่งนะผมหม้อนึ่งนะผมนี่ครับ โดยที่ผมเคยทำก็เป็นหม้อนึ่งแบบที่เราหุงข้าวนะ FC ก็นะผมจะสรุปย่อๆเลยนะครับผม FC นี่ครับ เอาหม้อนึ่งผม ตั้งหม้อนึ่งไว้นะครับ FC ให้ร้อนนะให้เดือดครับเดือดแล้วให้เดือด FC ให้เดือดนะให้น้ำเดือดนะครับผม น้ำเดือดปั๊บนะครับผม สมมติว่า สิ่งที่เราจะให้มันกลับมา มีชื่อเราก็เรียกชื่อเลย ครับ FC น้ำเดือดปั๊บเราก็เรียกชื่อเลยครับผมจับเรียกชื่อนี้เลย ถ้าผัวเราชื่อว่า A ก็ A กลับมาประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นพวกหมาพวก สิ่งสัตว์เลี้ยงแล้วก็เหมือนกันครับเหมือนกัน นะครับผม คือรับรองว่าคนที่โดนเรียก กระวนกระวายนะครับ FC จะกลับมาหาเรานะครับผม แต่ทางนี้ทางนั้นนะครับ ต้องดูที่ตัวเราด้วยว่า พร้อมที่จะให้เขากลับมาหรือเปล่า ทำดีที่สุดแล้วหรือยังนะครับ FC ผมถามมาผมเชื่อนะ ผมเชื่อครับ เชื่อนะครับผม ทดลองมากับตัวครับสองครั้งได้ผลนะครับผม ให้น้ำเดือดนะครับผม แล้วก็ตะโกนชื่อใส่ลงไปในหม้อนึ่งนะ FC รับรองครับ ไม่ว่าผัว ไม่ว่าเมีย ไม่ว่าสัตว์เลี้ยง ได้ยินปุ๊บนะครับผม วิ่งมาหาปั๊บนะ FC เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะผมก็ ของพวกนี้ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ FC เก็บคลิปเล็กน้อยมาฝากกันนะครับผม สำหรับท่านที่ไม่มีทางออกนะครับ ก็ลองทำดูนะ FC ไม่แน่นะครับผม ผัวเราไม่กลับบ้านมาหลายวัน โดนไอ้นี่เข้าไปอาจจะโผล่หน้าขึ้นมาอะไรก็ได้นะ FC นะ แต่นี้นั่นก็แต่งตัวสวยๆนะครับผม FC ไม่ใช่ว่าอายุอายุอยู่นะครับผม มันก็เขาก็กลับมาหานะครับผม FC กลับมาด่าเขา เขาก็ไม่มาครับ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มาครับ เราดูที่ตัวเราด้วยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม รอคุณอากันเลยครับ สวัสดีครับ